สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาววันจันทร์ที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับเข้ามาสู่โหมดของการดูดวงนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมาดูดวงครึ่งหลังนะคะ ส่วนที่เหลือของปี 2565 นะคะหมอโบอาจจะมาช้าไปนะ เอาเป็นว่า ก่อนสิ้นปี 2565 ชีวิตคุณจะเป็นยังไงบ้าง คุณจะเจออะไรบ้าง คำแนะนำ นะคะ หรือ สิ่งที่ควร guideline อะไรอย่างนี้เนาะ อะไรบ้างนะคะ กับช่วงเวลาที่เหลือนะคะ ก่อนสิ้นปีนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้าง ชีวิตคุณจะเป็นยังไง มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นไหม ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ เป็น general reading นะคะ งานเงินสุขภาพโชคลาภนะคะ ทุกเรื่อง นะคะสำหรับเพื่อนๆชาววันจันทร์นะ แน่นอนนะคะ ดวงครึ่งหลังก็จะต้องเปิดไพ่เยอะๆหน่อยนะคะ ตามสไตล์ของเราเนาะ เปิดไพ่เยอะๆนะคะ เดี๋ยววันไหนนะคะ เปิดรับดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็น่าจะเป็นช่วงนู่นแหละ สิ้นเดือนนะคะ สิ้นเดือน หรือว่ากลางเดือนสิงหานะคะ ที่แรกก็ว่าจะเป็นเดือนกรกฎาคม แต่ขอเลื่อนไปแล้วกันนะคะ เพราะว่าไม่สามารถจัดการธุระได้ทัน <laughs> พอดีมีเหตุฉุกเฉินนะคะ อ่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า วันจันทร์เป็นยังไงบ้าง ทีมวันจันทร์ ทีมวันจันทร์ กระดิ่งกระดิ่ง ไม่เปิดเพลงนะคะ เสียงเผื่อมันจะดีขึ้นนะคะ เพราะว่า หมอโบรู้ว่าอาจจะเป็นแบบว่าพอเปิดเสียงเพลงหรือเปล่า มันเลยกลบเสียงนะคะ มันเลยทำให้เราแบบได้ยิน พวกคุณได้ยินดิฉันไม่ชัดนะคะ ดังนั้นหมอโบก็เลยไม่เปิดเสียงเพลงนะคะ ไม่มีเสียงเพลงแล้วกันนะ ทีมวันจันทร์เป็นยังไงบ้าง คนวันจันทร์นะคะ เขาบอกจะเป็นคนที่ค่อนข้างถือตัวนะคะทำอะไรก็แบบว่า ไม่ค่อย เดี๋ยวนะ จะเป็นคนที่ค่อนข้างถือตัวนะคะ แล้วก็มีวาจาเหมือนอาวุธนะคะ ใช้ป้องกันตัวเองได้ หรือทิ่มแทงคนอื่นได้เช่นกันนะคะ ดังนั้นวาจาเป็นทรัพย์นะคะ ชาววันจันทร์จะพูดจะจาอะไรก็คือมันเป็นอาวุธของคุณนะ วันจันทร์ถ้าได้ทำอะไรแล้ว หรือว่าช่วยอะไรใครแล้วนะคะ ก็จะทุ่มเทแบบเต็มที่นะคะ ไม่แคร์ว่าตัวเองจะเหนื่อยหรือเปล่า แต่ถ้าได้ขัดใจขึ้นมาก็จะแบบ นะ <laughs> ก็จะใจออกเหมือนกัน ส่วนใหญ่ก็จะชอบไป แบบยุ่งยากกับเรื่องของคนอื่นมาปวดหัวอะไรอย่างนี้ซะมากกว่านะคะ ส่วนใหญ่เขาบอกวันจันทร์เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ มีรูปเป็นทรัพย์ มีวาจาที่แบบเป็นทรัพย์ แหละ แต่บางทีเหมือนมันเป็นดาบสองคมทุกคนมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดีนะคะดังนั้นก็ใช้ให้เป็นประโยชน์เนาะ ไอ้เลือกคบคนเนี่ยหมอบอกว่าเป็นเรื่องปกตินะคะชาววันจันทร์ ระวัง แต่ก็เซนซิทีฟนะคะขี้สงสาร มาดูนะคะก่อนสิ้นปี 2565 โชคชะตาวาสนาคุณจะเป็นอะไรบ้างยังไงบ้างใช้วิจารณญาณนะ เดี๋ยวขอเปิดไพ่เลยนะคะสาธุ มา 5ถ้วยขึ้นมา ว้าว หน้าปกขึ้นมา ช่วงที่มาดูคลิปน่าจะผิดหวังกับบางเรื่องอยู่นะคะ ผิดหวังกับบางสิ่งบางอย่างอยู่หรือเปล่า ท้อแท้ท้อใจหดหู่นะคะ โอ้โหไพ่พลังงานคุณสวยนะ พลังงานรอบข้างสวยมากนะคะ 1 2 3 4 5เอาละค่ะ หมอโบไม่รู้ว่าคุณมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะคะ อาจจะ สูญเสียอะไรบางอย่างเลิกลาหรือมีเหตุให้คุณอาจจะเศร้าใจอย่างเงี้ยทุกข์ใจบางเรื่องนะคะที่เกิดขึ้น เนาะ โอเคค่ะณวันนี้นะคะวันที่หมอโบทำคลิปมันก็จะเป็นเดือนกรกฎาคม นะคะช่วงครึ่งปีนะคะช่วงกลางปีคุณน่าจะมีเรื่องให้เสียใจ นะคะซึ่งมันกำลังเกิดแต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปนะคะมามีทั้งไพ่พระไพ่มารเกิดขึ้นแต่ตัวคุณเองเป็นคนที่มีบุญมีบารมีนะคะ มาสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามานะคะตอนนี้อาจจะรู้สึกว่ายังปล่อยวางกับบางอย่างไม่ได้ความทุกข์ใจความเสียใจอะไรก็ตามอย่างเงี้ย แต่เหมือนคุณได้รับคำนำทางที่ดีนะคะ เหมือนเพิ่งแบบเจอครูกูรูสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบางอย่างกำลังแบบ เขาเรียกอะไรชี้ทางให้คุณนะคะให้คุณได้แบบประสบพบเจอสิ่งที่ดีๆนะคะช่วงครึ่งหลังที่เหลือนะแต่ก็ต้องระวังในเรื่องของคนที่พยายามที่จะเอาเปรียบเราหรือว่าคิดไม่ดีกับเราคิดไม่ซื่อกับเราเพราะมันจะมีตรงนี้อยู่อย่าให้ใครพยายามแบบเอาความใจดีของเรามาทำร้ายตัวเราเองนะคะ Energy Devil ขึ้น6ถ้วย เสริมนะคะเสริม10ถ้วย6ถ้วย ครึ่งหลังเนี่ย โอ้ The Sun ขึ้นมาเลย ครึ่งหลังไม่รู้ว่าใครจะแต่งงานหรือมั่นหมายหรือเปล่านะคะอาจจะมีบางคู่นะคะที่ความสัมพันธ์มาถึงจุดที่แบบว่าว้าวไปได้ด้วยดีบางคนก็อยู่ในช่วงของการศึกษาดูใจหรือว่า healing ความสัมพันธ์นะคะ บางคนก็อาจจะมี toxic relationship เกิดขึ้นก็มีนะคะในช่วง ช่วงปลายๆนะคะที่คุณจะต้องจัดการเดี๋ยวค่อยๆเป็นไปทีละเรื่องเนาะ โอเคขอเปิดไพ่ Oracle นะคะ ให้ครบเลยทีเดียวนะคะ จะได้อ่านไปทีเดียว พลังงานของชาววันจันทร์Shiny moving on ค่ะ Simple love ความรักเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณดีมากๆเลยอะ Decision Innocent Nature คุณแม่บางคนก็อาจจะมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ได้นะคะ The Sun การให้กำเนิดบุตรขึ้นมาด้วย เอาละค่ะ รู้สึกว่า ชาววันจันทร์ ไปเริ่มกันที่ด้านหน้าที่การงานก่อนนะคะ ส่วนในหน้าที่การงานของคุณเนาะ โอเคนะคะ ไม่ว่าคุณกำลังต้องการคำตอบอะไรบางอย่างในชีวิตอยู่ คุณกำลังจะได้คำตอบนั้นนะ ให้ออกมาในทิศทางที่ดีมากนะคะ positive outlook มากกว่า energy negative มากๆนะคะ ประมาณ 70% ขึ้นไป โอเค เรามาเริ่มจากการงานก่อนนะคะ วันจันทร์งานของคุณเนี่ย งานของคุณจะดีมากๆนะคะ อันนี้เราผ่านเดือน อันนั้นมาแล้ว งานของคุณจะดีแล้วไปถึงจุดที่ สมหวังได้ อย่างเช่นเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเงินเดือนเพิ่ม หรือมีชื่อเสียงนะคะ หรือไปในทิศทางที่ถูกทางได้นะคะ โดดเด่นที่สุดก็คือเดือนพฤศจิกากับธันวานะคะ เดือนที่เหลือของปีนั่นเอง ขอดูสำหรับคนที่ว่างงานก่อน คนที่ว่างงานบางคนเพิ่งถูกเทมานะคะ ในเรื่องของการงานกำลังตัดสินใจอยู่นะคะ ว่าจะไปดีหรือเปล่า จะฉวยโอกาสดีหรือเปล่านะคะ ถ้าคุณว่างงานอยู่นะคะหมอบอกว่า ตอนนี้คุณอาจจะลังเลหรือว่ามัน มีความแบบต้องตัดสินใจเลือกนะคะสองที่สองทางหรือตัดสินใจออกจากงานเก่าไปเริ่มงานใหม่อะไรอย่างเงี้ย แต่ช่วงที่จะดีที่สุดของคุณน่าจะเป็น ตั้งแต่เมษามาแล้ว แต่ถ้าคุณพลาดไปแล้วก็ เดี๋ยวรอดูเดือนพฤศจิกากับธันวาอีกทีนึงนะคะ จะเป็นช่วงที่ดีในเรื่องของการงาน ส่วน ก็เลือกเอาอะค่ะ มันจะมีในเรื่องของเงินความมั่นคงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยสำหรับคนที่แบบว่างงานอยู่เนาะ ต่อมาเรามาดูสำหรับคนที่ทำงานประจำ คนที่ทำงานประจำรู้สึกว่าให้ต้องระวัง เรื่องการทำงานหนักหรือว่าศัตรูในที่ลับ นะคะ หรือการเดี๋ยวนะ การที่เจอแบบ toxic อะนะคะหรือคนที่คิดไม่ดีกับเราอย่างเงี้ยนะคะในช่วงเดือนกันยาตุลาต้องระวังดีๆนะคะแต่ช่วงพฤศจิกาธันวาจะดีขึ้นมากๆเลยนะคะ ขอเสริมหน่อย บางทีจะรู้สึกว่าหาทางออกแก้ไขปัญหาไม่ได้นะคะ ในเรื่องของงานประจำนะคะผิดใจกันกับใครอย่างที่ทักไปนั่นแหละหรือบุคคลที่3หรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะขัดผลประโยชน์หรือว่า มีคนคิดไม่ซื่อกับคุณอย่างเงี้ยแต่ช่วงกลาง ไม่ใช่ช่วงกลางสิช่วงหลังๆจะดีขึ้นนะคะ เดือนที่ต้องระวังหมอโบบอกไปแล้วนะคะระวังในช่วงกันยากับตุลานะ ช่วงพฤศจิกาธันวาจะดีขึ้นมากๆนะคะ ควรทำอะไรเสริมไหม อาจจะเป็นคนที่ ก๊อปปี้ผลงานคุณ นะคะหรือว่าพยายามทำให้เรารู้สึกว่า เสียผลประโยชน์นะคะทั้งตั้งใจไม่ตั้งใจก็ตามหรือพยายามทำร้ายเรานั่นเองนะคะ เนาะ เขาทำอะไรกับเรามันเป็นกรรมของเขาแหละค่ะเราโต้ตอบมันก็เป็นกรรมของเราเมื่อนั้นแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะของคุณเนี่ยดีมากๆนะคะคุณกำลังจะได้รับการเยียวยาคุณจะรู้คำตอบว่าใครทำอะไรคุณจะได้แบบว่าการชี้นำนำทางในทิศทางที่ดีนะคะThe Sun มายืนยัน ขอดูคนที่ทำงานประจำ no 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 คนที่ทำเป็นธุรกิจส่วนตัวเป็นยังไงบ้าง ธุรกิจส่วนตัวของคุณก่อนสิ้นปีเป็นยังไงหรือคนที่ทำงานออนไลน์หรือนายตัวเองนะคะ Tower ขึ้นมา มีบางสิ่งบางอย่างคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะถอยหลังมันเหนื่อยเหลือเกินมันทำไม่ถูกทางหรือว่ารู้สึกว่า อยู่ดีพลังคุณก็อ่อนแอหรือแบบมันเกิดแบบว่าหยุดชะงัก อย่างเงี้ยก็เกิดขึ้นได้นะคะ รู้สึกว่าเจออุปสรรคอะตรงๆนะคะมันจะมีอุปสรรคขึ้นมาช่วงหนึ่งโดยเฉพาะช่วงกันยาตุลาก็ต้องระวังดีๆนะคะไม่ว่าคุณจะทำอาชีพใดก็ตามอย่างเงี้ยนะ อาจจะเป็นสภาวะเศรษฐกิจนะคะหรือว่าเกี่ยวกับสถานการณ์ผู้คนก็ตามนะคะขอคำแนะนำนะคะ คุณแก้ไขปัญหาได้ค่ะ คุณจะแก้ไขปัญหาได้ในที่สุดนะคะพฤศจิกาธันวาทุกอย่างจะดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะรวมไปถึงแบบความมั่นคงจะต้องใช้ความอดทนนะ ส่วนใครที่ทำงานออนไลน์ดีมากเลยมีชื่อเสียงโด่งดังได้นะคะ Soul searching บางคนก็อาจจะทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ ทำธุรกิจครอบครัวหรือว่าทำอะไรที่ลงทุนด้วยกันกับแฟนก็มีนะ ในช่วงปลายปีนะคะในเรื่องของหน้าที่การงานนะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ การตัดสินใจมีอะไรเหรอคะมีอะไรต้องตัดสินใจ มีอะไรต้องตัดสินใจหรือเปล่า มีสิ่งที่ต้องตัดสินใจขึ้นมา น่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับพลังงานของการเปลี่ยนแปลง นะคะ การจบและการเริ่มต้น energy ของการ move on อาจจะเป็นแบบจบบางสิ่งแล้วไปเริ่มต้นแล้วก็ move on ซะนะคะ มันเป็นทางเลือกของคุณนะคะ ในช่วงครึ่งหลังที่เหลือ มาดูการเงินนะคะ การเงินเป็นยังไงบ้าง การเงินเห็นแต่ว่าจะมีเงินเพิ่มมากขึ้นนะคะ การเงินจะมีเงินเพิ่มมากขึ้นก็ ต้องระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับ การใช้จ่ายหรือว่าหนี้สินหรือว่าเกี่ยวกับครอบครัวก็ได้นะคะอย่างเช่นในช่วงเดือน กันยาตุลาเนี่ยก็ต้องระวังนะคะ ค่าใช้จ่าย ในเรื่องของการเงิน หรือบุตรบริวารนะคะ อาจจะต้องใช้จ่ายเงินไปเกี่ยวกับเด็กเยอะพอสมควรนะคะ ควรที่จะรัดเข็มขัด แล้วก็ บางคนอาจจะใช้จ่ายเงินเกี่ยวกับการเดินทางก็ได้นะคะ หรือว่าเปย์เด็ก <laughs> หรือว่าบุตรบริวารของเรานะคะ เกี่ยวกับการศึกษาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ อาจจะต้องจัดการการเงิน นะคะ ดีๆ การเงินนะคะ เอาละค่ะ การเงินส่วนใหญ่นะ คุณเองก็น่าจะ อิทธิพลของคุณพ่อมาเกี่ยวข้อง คุณพ่อเหรอคุณพ่อจะช่วยเหลือ หรือคุณอาจจะต้อง ได้ช่วยเหลือคุณพ่อ เกี่ยวกับคุณพ่อค่ะenergy ของ การเงินคุณพ่อช่วยเหลือหรือเจ้านายหรือคนที่มีอายุกว่าต่างชาติต่างวัยก็ได้นะคะ ในเรื่องของการเงินถามว่ามีโชคลาภไหมขอดูหน่อยเห็น The Sun มานะคะ ว้าวโชคนี้น่าจะเป็นโชคดีในเรื่องของ มีงานเข้ามาทำให้คุณได้เงินแล้วกัน นะคะ ความสมหวังอาจจะมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆปะปายแต่งานมันจะ เงินมันจะมากับงานที่มันเป็นโอกาสทำให้คุณได้สร้างนะคะ แล้วคุณก็ถึงจะได้เงินอย่างเงี้ยด้วย มันสมหวังนะ10ถ้วยก็เข้ามาความสุขความแฮปปี้เกิดขึ้นแหละ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณดีมากๆเลยนะคะ ชาววันจันทร์ ทีนี้ขอดูว่า ความรักเป็นยังไง ความรักของชาววันจันทร์ เดี๋ยวนะไพ่ความรักอยู่ไหน ความรักของชาววันจันทร์มีโอกาสได้พบใครสักคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ นะหรือเป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือเป็นคนที่โดดเด่นนะคะ ในโซเชียลออนไลน์ก็ได้นะคะ ในเรื่องของความรักสายโสดเนี่ย ขอเปิด3ใบ อ่ะ Unrequited Love ขึ้นมาขอ give your relationship a chance นะคะ Children อ่ะคุณแม่ ความรักบางคนก็อาจจะอย่างที่บอกนะคะ มีเกณฑ์มีบุตรได้ ความสัมพันธ์สำหรับคนโสดมีโอกาสได้เจอนะคะ คู่รักหรือคนรักที่แบบว่า มีอายุอ่อนกว่านะคะหรือคนอาจจะได้เจอคนเก่าๆที่คุณเคยชอบมาก่อนหมุนเวียนมาเจอกันหรือมีโอกาสได้สานความสัมพันธ์กันในช่วงปลายปีนะคะแล้วก็สำหรับบางคู่ที่ความสัมพันธ์ไม่โอเคน่าจะ ถามว่าได้เลิกไหมมันก็ยังไม่เลิกแต่ระวังมันมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่สมหวังนะคะเขาหลอกเราเราหลอกเขาหรือว่ามีปัญหากันกับมือที่สามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางคนก็อาจจะให้อภัยแล้วก็ กลับมาคืนดีกันก็มีนะคะหรือคนที่เข้ามานะถ้าคุณโสดคุณก็สามารถที่จะ ลองดูได้นะคะลองดูได้ ลองดูได้ อ่ะ energy ของคนโสดนะคะคุณไม่ค่อยจะเปิดใจสักเท่าไหร่คุณเก็บตัวคุณอยู่ใน comfort zone นะคะ สำหรับสายโสดมีโอกาสนะเพราะว่ามีคนแอบชอบแอบมองคุณอยู่เขาน่าจะเป็นชาวธาตุลมนะคะหรือคนที่เข้ามาเนี่ย มีโอกาสอย่างมากนะคะที่คุณกับเขาอาจจะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันช่วงปลายปีแหละ สำหรับคนที่มีคู่นะคะ สำหรับคนที่มีคู่เป็นช่วงเวลาที่ดีบางคนก็ถือขั้นว่าจะแต่งงานมั่นหมายกันเกิดขึ้นก็ได้นะคะถึงจริงจังทำอะไรเพื่อกันและกันนะคะเรื่องเป็นเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นได้สนับสนุนกันหรือว่ามอบความรักให้กันมากขึ้นเห็นคุณค่าของ ความรักหรือว่าใส่ใจครอบครัวมากขึ้นอย่างเงี้ย หรือมีบุตรมีอะไรอย่างเงี้ยร่วมกันสำหรับความสัมพันธ์ที่ไม่โอเคหมอบอกว่าคุณต้อง move on นะคะ เพราะว่ามันอยู่กับที่อ่ะโอ้ยไม่ใช่อันนี้ความสัมพันธ์ที่ไม่โอเค toxic เนี่ยความรักที่เป็นความลับของคุณบางกรณีมันจะเครียดมันจะมีปัญหามาก นะคะเหมือนคุณจะพยายามทำใจตัดใจออกจากเขา energy นี้บอกว่าเราจะต้อง move on ได้แล้วนะคะโอเค ทีนี้เรามาดู ขอคำแนะนำก่อนแล้วกันนะคะ คำแนะนำเจ้าห้าถ้วยของคุณนะหมอโบรู้สึกว่าตอนนี้คุณต้องการการเยียวยาคุณต้องการเวลานะคะเป็นของตัวเองบางคนอาจจะเพิ่งแบบว่าอยู่ในช่วงกลางปีอ่ะคุณรู้สึกว่า คุณผ่านความผิดหวังบางเรื่องกับชีวิตมานะคะคุณกำลังจะเจอความสมดุลในชีวิตหมอโบต้องบอกว่าคุณเป็นลูกรักของจักรวาลคุณเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะคือมองไปไหนก็มีแต่ พลังแห่งแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่งดงามนะคะคุ้มครองคุณอยู่แล้วคุณเป็นคนที่แบบไปเจอใครใครก็รักใครก็เอ็นดูคุณมีแบบ เหมือน มีเสน่ห์ในเรื่องของ ความเมตตาค่ะมีคนเมตตาเราดังนั้น ไม่ว่าคุณจะเจออะไรที่ผ่านมาหมอโบบอกไว้เลยว่า เงยหน้าขึ้นมานะคะคุณเจอสิ่งที่งดงามรอคอยคุณอยู่แล้วมันสวยงามด้วยตอนนี้ใช้เวลาในการ healing เยียวยาตัวเองค่ะทำเลยทำเต็มที่นะคะ บางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะคะ หรือว่าเหตุการณ์บางอย่างปุบปับฉับพลันนะคะ มันทำให้คุณแบบหยุดชะงักอยู่กับตัวเองนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องเสียสละนะคะทำสมาธิ หรือเป็นช่วงที่คุณจะตื่นรู้นั่นเองตรัสรู้นะคะ หลุดพ้นจากอะไรที่ไม่ดีออกมาได้เนาะเป็นกำลังใจให้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณว่านะคะ อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นนะคะ มันเป็นสิ่งที่ดีแล้ว แล้วการรอคอยของคุณแบบที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะกำลังรอคอยคุณอยู่ นะ คุณแม่รักคุณมากนะคะ คุณแม่ คิดถึงคุณตลอดเวลาเลยนะคะ คุณแม่บางคนอาจจะอยู่กับคุณแม่แล้วแบบไม่ค่อยคุยกับคุณแม่หรือเปล่า หรือว่าไม่ค่อยได้คุยช่วงนี้ อยากจะบอกว่า ในใจลึกๆ แล้วคุณแม่รักคุณเอ็นดูคุณมาก แล้วก็เป็นห่วงคุณตลอดเวลานะคะ เอาละค่ะหมอโบรู้สึกว่าคุณมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นในเรื่องของจินตนาการความครีเอทีฟไอเดียความคิดสร้างสรรค์อะไรต่างๆ นานาก็ตาม มันจะทำเงินให้คุณมากๆนะคะ ก่อนสิ้นปีนี้ เหมือนคุณจะมีชีวิตที่สะดวกสบายอะค่ะ เป็นเหมือนแบบ สวยเลือกได้หล่อเลือกได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ขอดูเจ้า Devil ของคุณหน่อยสิระวังปัญหาเรื่องการเงินโดยเฉพาะการตัดสินใจที่ปุบปับฉับพลัน หรือการช่วยเหลือแบบว่าไม่ได้คิดอะไรแบบไม่ได้หวังอะไรตอบแทนแต่คนอื่น คุณอาจจะช่วยเหลือคนผิดก็ได้นะคะ ก็ต้องดูแลตัวเองดีๆ คุณกำลัง healing บางสิ่งบางอย่างนะคะ คุณจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีหมอโบต้องบอกเลยว่า ใครก็ตามที่คุณกำลังจะก้าวเข้าไปสู่ new chapter ใหม่ หรือไปสู่แบบ spotlight นะคะ ความสำเร็จชื่อเสียงชัยชนะ ไม่ว่าคุณจะมีศัตรูที่ร้ายกาจขนาดไหน คุณจะได้เปรียบนะคะ คุณจะได้เปรียบ คุณจะชนะนะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณทำต้องบอกเลยว่าออร่ามาถึงเวลาของคุณแล้ว ความ shiny ของคุณ move on ค่ะ move on ความรักก็จะมานะคะ ความรักก็จะมามีโอกาสมากๆ แต่ถ้าคุณเปิดใจให้เขานะคะ คุณก็มีโอกาสที่จะมีความสัมพันธ์ที่มั่นคงได้ นะ แปดเหรียญมาบอกว่าเอาละค่ะสิ่งที่คุณทำอยู่โดยเฉพาะหน้าที่การงานของคุณจะรุ่งเรืองมาก มันทำให้เงินเข้ามารัวๆเลยนะคะ ช่วงปลายปี พฤศจิกาธันวาเป็นดวง เป็นแบบช่วงเดือนช่วงปลายปีที่ทั้งเงินทั้งงานนะคะ แบบรุ่งเรืองสุดๆนะ ทีนี้เรามาดูว่า สปิริตของคุณอยากจะสื่ออะไรถึงคุณบ้าง A happy marriage บางคนที่กำลังจะแต่งงานนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ในช่วงปลายปีหรือครึ่งหลังนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณแบบมีความสุขมาก บางคนมีเกณฑ์ได้บ้าน นะคะ ได้สถานที่ที่แบบว่าใกล้น้ำใกล้พื้นที่สีเขียวด้วยนะคะ ขอดูว่า สปิริตอยากจะสื่ออะไรถึงคุณนะ เนี่ยระวังผลประโยชน์การทำอะไรลับหลังนะคะมัน ในช่วงกันยาตุลา ความยุติธรรมจะเกิด นะคะเพราะเราอ่ะ เป็นคนที่เขาเรียกอะไรอ่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูคอยมองคุณอยู่ตลอดเวลาดังนั้นคนวันจันทร์จะทำอะไรแบบว่าทำชั่วแล้วแบบว่า <laughs> ทำชั่วไม่ขึ้นนะคะทำอะไรแล้วรู้สึกว่าจะสำนึกเร็วรู้เร็วอะไรอย่างเงี้ย รู้ตัวเร็ว นะคะระวังในเรื่องของเครื่องจักรเครื่องยนต์นะคะจะมีปัญหา ด้วยนะเดินทางก็ต้องเช็คดีๆหรือว่าต้องใช้จ่ายเงินไปเกี่ยวกับการซ่อมแซมด้วยโอเคค่ะ คุณกำลังมีปัญหาในเรื่องของการเงิน นะคะอาจจะ ได้จ่ายเงินออกไปหรือไปช่วยเหลือใครแบบไม่ทันตั้งตัว นะคะหรือคนที่ไม่ดีกับเราอะหวังผลประโยชน์กับเราอย่างที่หมอบัวทักไปนั่นแหละ นี่แหละสิ่งที่ควรระวัง เอาละค่ะถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือในเรื่องของกฎหมายเอกสารนะคะสิ่งนี้ หรือแต่หมอบอกว่าไม่รู้คุณจะทำอะไรก็ตามความอยุติธรรมหรือถูกเอารัดเอาเปรียบสิ่งนั้นมันจะกระจ่างแจ้งนะคะ นางฟ้าคุณอยู่ คุณเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะไม่ว่าจะเป็นนางฟ้าเทวดานะคะพระพิฆเนศ พระแม่สรวตีพระแม่พระนางรัศมีพระศิวเทพด้วยหรือ บางคนท่านยมใช่ไหมบางคนท่านยมด้วย นะคะคุณรู้ตัวอยู่เนี่ยคุณได้รับการช่วยเหลือที่ดีมากๆสิ่งที่อยากจะให้ทำก็คือนั่งสมาธิและสวดมนต์แผ่เมตตาเยอะๆนะคะโดยเฉพาะในเดือน ตุลากับกันยาโอเค นางฟ้าของคุณดีมากๆเลยนะคะ โอเคขอให้ทุกคนโชคดีนะคะกับช่วงครึ่งหลังปีที่เหลือ นะคะก็คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนากรุณาพิมพ์คำว่า ขอบคุณชื่อเสียง ขอบคุณหมอวอลืมบอกไปการศึกษาของคุณก็ดีเช่นกันไม่ว่าจะสอบจะเขียนจะเรียนจะอ่านอะไรก็จะสำเร็จหมดเลยนะคะงานดนตรีงานศิลปะจะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงค่ะ เนาะ หรือบางคนจะได้รับโบนัสหรือขึ้นเงินเดือนหรือว่าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในช่วงพฤศจิกาธันวานะคะ ขอให้โชคดีค่ะกรุณาพิมพ์คำว่าขอบคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอบคุณพลังงาน ขอบคุณจักรวาลที่ปกป้องคุ้มครอง และชี้นำ แนวทาง ขอบคุณความรุ่งเรืองความสุขที่เข้ามาฉันสำนึกรู้คุณ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะคะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ love love ค่ะ